ครับตะกี้มีคำถามอะไรไหมเอ่ย มาเชิญครับ
นะครับไอ้การที่เราจะแบ่งเนินเป็นส่วนส่วน เราเราควรจะเราจะพูดว่าเราควรจะเอานิ้วชิดกัน
ครับ
หรืออย่างนี้
ชิดกัน
ชิดกันใช่ไหมฮะ
อ่ะครับ
แล้วก็ใช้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  เส้นที่ขนาบกัน
โอเค
ไล่ลงมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถูกใช่ไหมครับ
ถูกครับ อ่ะพอดีเลยกำลังอยู่ในหัวข้อนี่แหละ <coughs> คือตอนนี้จะมา <coughs> มาเบรกที่สองนะครับ จะมาแบ่งเนินกันทีนี้แบ่งเนิน เรื่องเนินนี้สำคัญนะสำคัญจริงๆ แล้วจะรู้ว่าเรื่องเนินเนี่ยจะเอาไปพยากรณ์ได้ตลอด เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ผมจะเน้นมากๆ เพราะหลังจากนี้ไปปุ๊บเนี่ยเรื่องของเนินเนี่ยมันจะมาผูกกับทุกเรื่องเลย เรื่องเนินในมือนี้ก็เหมือนกับถ้ายกตัวอย่างเป็น เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่เหมือนกรุงเทพเนี่ยเขาจะแบ่งเขตออกเป็นเท่าไหร่ สามสิบ หกเขตอย่างเงี้ย ของคุณ คุณปุ้ยเนาะอยู่เขตหนองแขม เขตหนองแขมมีอะไรเด่นบ้าง อ่ะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรเอาพูดถึงจังหวัดแล้วกัน เหมือนประเทศไทยแบ่งออกเป็นเจ็ดสิบหกจังหวัด อ่าใครอยู่ต่างจังหวัดบ้าง ใครอยู่นครปฐมบ้าง อ่าของของของคุณสอนชัยอยู่จังหวัดอะไร
เพชรบุรี
เพชรบุรีอ่ะเพชรบุรี อ่าเขาเรียกอะไรนะคำขวัญของเพชรบุรีคืออะไร <laughs> อ่าไม่เป็นไรจับไม่ได้ไม่เป็นไรเอาลักษณะเด่นของเพชรบุรี
ก็ต้นตาล
ต้นตาลโอเคขนมหม้อแกงอ่าอย่างเงี้ย เหมือนกันเนี่ยพื้นที่อย่างอ่ะใครอยู่ต่างจังหวัดอีก จังหวัดอะไรเอ่ย อ่ามีอะไรเป็นลักษณะเด่นมีอะไรที่จะเชิญชวนไปเที่ยวมั่ง เอาคำขวัญประจำจังหวัดก่อนก็ได้ <laughs> <laughs> โอเค ก็เหมือนอะไรนะ
สุดยอดแดนสยาม
อ่า
ตลาด
นี่ โอเคนะ ก็ยังโอเคนะ นี่แหละคือ เนินก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ คือว่าเป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์ เป็นพื้นที่ที่มีตัวละคร เป็นพื้นที่ที่มีธรรมชาติแฝงอยู่ตรงนั้น เหมือนที่เราบอกว่า อ่า เมืองเพชร มีทั้งเรื่องนักเลง มีทั้งเรื่องดีๆก็เยอะอะไรเงี้ย คือ คือเขาเรียกว่าธรรมชาติของพื้นที่ตรงนั้นนะมี ถ้าเราพูดถึงภูเก็ตปุ๊บเนี่ย เราก็จะนึกถึงเออนะ มีทะเล มีท่องเที่ยว มี เที่ยว ไม่ใช่เที่ยว เที่ยวระดับโลกเลยอะไรเงี้ย อย่างเงี้ย คือเนี่ยเนินก็จะเหมือนกัน ให้จำพื้นที่ความหมายของเนิน จำพื้นที่ของตัวละคร จำพื้นที่ของทรัพยากรตรงนั้นไว้ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะมีเชื่อมโยงกันได้หมด คำว่าเชื่อมโยงก็คือ พวกเส้นน่ะ พวกเส้นลายมือทั้งหมดน่ะ เส้นหลักๆน่ะ มันก็จะมีทิศทางไปที่เนิน มันจะมีความหมายเกี่ยวกับเนินเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นมันจะมีเส้นย่อยๆแบ่งเข้ามาอีก พวกนี้มันจะมาเชื่อมโยงกับกับเนิน ถ้าเราจำความหมายของเนินได้นะ เส้นเกิดตรงไหนเราเราตอบปัญหาเขาได้หมด ถูกไหมถูก จริงไหมจริง มากน้อยก็แล้วแต่เรื่อง คือเหมือนเหมือน ถ้าเนินเขาสมบูรณ์ เนินเขาอ่า ดี เนินเขาสวย ถ้าเส้นสวยมันก็ได้ผลตามนั้น แต่ถ้าเนินเสียถึงเส้นจะดียังไงก็แล้วแต่ มันก็มีส่วนเสียไปตามเนิน เนินก็คือดินน่ะ พื้นดิน พื้นดิน หรือความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติที่มีอยู่ตรงนั้น เหมือนดินมันดีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเส้นมันดี มันก็ส่งเสริมกันเข้าไปอีก ถ้าดิน ไม่ดี เส้นจะดียังไง มันก็เหมือนเอาต้นไม้ไปปลูกเข้าในที่ดินมันไม่ดีอ่ะ มันก็ได้ผลน้อย ก็เผื่อตายด้วย เพราะฉะนั้นเนินนี่สำคัญ เอาละ เดี๋ยว ตะกี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการแบ่งเนิน ในตำราผมก็เขียนไว้เหมือนกัน เริ่มต้นผมจะแบ่งไว้อย่างนี้แหละ คือผมแบ่งเป็นวนขวานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อย่างเงี้ย เพื่อที่จะจำง่ายนะ จำง่ายก็คือให้มันวนขวาไปเลย จะถูกจะผิดไม่เป็นไรนะ ให้เราจำเอา จะเหมือนใครไม่เหมือนใครก็ไม่เป็นไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ เก้า สิบ <coughs> คือจันทร์อังคารพุธนะ แล้วก็มาอาทิตย์ มาเสาร์ มาพฤหัส มาอังคารต่ำ มาเนินศุกร์ มาพื้นที่ราบกลางมือ แล้วก็มาตรงหลักทรัพย์ ตรงส้นมือเนี่ย จำไว้นะ คือ คือหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ตรงเลขสิบพอดีเลยนะ หลักทรัพย์มันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่ไปด้านเนินจันทร์กับส่วนที่มาเนินศุกร์ อันดับแรกแบ่งเป็นสิบก่อน เพื่อความจำง่าย จันทร์ อังคารพุธ ไอตัวเลขที่อยู่ ตรงนี้ก็มีความหมายอยู่เหมือนกัน อ่ะตัวเลขยังไม่ต้องนับเอาเอาชื่อเนินแล้วกัน <laughs> เนินจันทร์ เนินจันทร์หมายเลขหนึ่งเนินจันทร์เนี่ยจันทร์ คือจุดเริ่มต้น เนินจันทร์นี่เกี่ยวกับความหมายของเนินจันทร์ก็เกี่ยวกับ น้ำ เกี่ยวกับทะเลเกี่ยวกับการเกิดเกี่ยวกับจินตนาการเกี่ยวกับความสวยงามการเริ่มต้นต่างๆเนินจันทร์การเริ่มต้นเนินอังคาร การต่อสู้การแข่งขันการเอาชนะ นะความเพียรพยายาม เนินพุธก็เกี่ยวกับเรื่องของ ความ สำเร็จ เรื่องของการเจรจาการสอบการแข่งขัน ไอ้เนินพวกนี้นะความหมายพวกนี้ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าไปจำเอานะไปไปจำเอาจำยังไงอ่ะ มันก็มีลักษณะจำหลายๆอย่างหลายๆแบบ อย่างผมนี่ คือ เนินจันทร์เนี่ย มันจะมีผมเอาพระจันทร์นี่แหละเอาพระจันทร์กับน้ำทะเลเข้ามาเกี่ยวข้อง ดวงจันทร์ความเย็นความสวยงาม น้ำทะเลก็ความจินตนาการกว้างไกลการต่างประเทศอย่างเงี้ย การสื่อสารการเดินทางการต่างประเทศ การท่องเที่ยว ความหมายพวกนี้เกี่ยวกับเนินจันทร์ พอเนินอังคาร ความหมายที่เกี่ยวข้องกับเนินอังคารก็เรื่องของการต่อสู้การแข่งขัน ถ้าเอา รูปเข้ามาเกี่ยวข้องเอารูป อะไรเดีย นักมวยมั้งนักกีฬา คนที่ต้องทำงานหนัก วัวควายอะไรก็ได้เอามาใส่ <laughs> เพื่อให้เห็นภาพเพื่อที่เพื่อที่จำภาพด้วย พอเนินพุธก็ถึงเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับ ความ เรื่องคู่เรื่องแฟนเรื่อง อะไรพวกนี้ด้วย เป็นนักวิชาการเป็นครูบาอาจารย์การพูดการเจรจา พอมาเนินอาทิตย์เนี่ยเนินเนินอาทิตย์เนี่ย เรื่องความเด่นดังความสำคัญความสำเร็จ ความสว่าง เนินเสาร์นี่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับความความสำเร็จในเรื่องภารกิจการงาน ผลตอบแทน เนินพฤหัสก็เกี่ยวกับการปกครองเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป้าหมายต่างๆการควบคุมการบังคับบัญชา เนินหมายเลขเจ็ดนี่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องคู่ก็ได้ส่วนหนึ่งเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้ในเชิงของพละกำลัง ทีนี้ อ่าเราจะ เราจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะเขาบอกจริงๆเนี่ยตรงกลุ่มนี้มันจะมีเนินอยู่สามเนินตรงกลางมือพอดีเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาเรียกว่า อังคารสูง ตรงกลางเนี่ยราบอังคารตรงนี้คืออังคารต่ำ กลุ่มนี้เขาเรียกอังคารทั้งหมดนะนะ สูง ราบอังคารแล้วก็ต่ำสูงกลางต่ำสิบเอ็ดไฮโลพอดี ตรงเนี้ยสูงเนี่ยก็คือเรื่องของการต่อสู้เหมือนกันนะเขาเรียกว่าการต่อสู้การแข่งขันเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องของพละกำลังไอ้ไม่ใช่เป็นเรื่องของการใช้สติปัญญา เป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาเรื่องแผนเรื่องการเอาชนะแบบแผนเรื่องการเอาชนะแบบ ที่ ใช้สมองใช้สติปัญญาแต่ว่าตรงเลขเจ็ดอังคารต่ำเนี่ยคือเรื่องของการต่อสู้เหมือนกันแต่เป็นเรื่องของการต่อสู้ด้วยพละกำลัง เรื่องของการต่อสู้ถ้าเปรียบเทียบนี่คือพวกเสนาธิการพวกทหารไอ้พวกนี้คือพวกนักมวยนักรบพวกต่อสู้พวกใช้พละกำลัง นะ ตรงกลางมือเนี่ยคือลาภอังคารเหมือนกันแต่ต่อสู้กับความยากลำบากต่อต่อสู้ก็คือระหว่างเอาสองอย่างเนี่ยมาผนวกกัน เป็นพื้นที่ที่ต้องขับเคลื่อนขึ้นไปสู่ความสำเร็จ เนี่ยลาภอังคาร บางคนก็บอกพื้นที่เกต บางคนก็บอกพื้นที่ลาภลำบากก็แล้วแต่จะเรียกก็คือ จะเรียกว่าลาภลำบากก็ได้นะอ่ะมาหมายเลขแปด เนินสุข เนินสุข ก็เกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องครอบครัวเรื่องแฟนเรื่องความสุขความทุกข์ต่างๆเรื่องความสุขความสุขของคนเรามาจากอะไร สุขในทางพระในทาง อายตนะ ก็รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละ คนที่มีเนินสุขกว้างๆมีเนินสุขอิ่มๆเนินสุขสบายเนี่ยวันนี้ก็จะมีก็จะได้เปรียบในเรื่องของความสุขหรือบางทีก็อาจจะทุกข์ก็ได้เพราะว่าหาความสุขใส่ตัวมากไป เลยไม่รู้จักสุขจากทุกข์ เนินสุขกว้างมากก็ไม่ดีสูงมากก็ไม่ดี เดี๋ยวรายละเอียดตอนนั้นค่อยว่ากันเอาเอาความหมายโดยย่อๆกัน สุดท้ายก็มาหมายเลขสิบก็คือเนินเกต เนินละอ่าเนินพลูโต หรือเนินเนปจูน คือตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดค่อยว่ากันนะแต่ตรงนี้คือพื้นที่หลักทรัพย์ เนี่ยผมแบ่งออกมาสิบเนินก่อนเพื่อจะเห็นภาพใหญ่ มันก็จะมีรายละเอียดลงไปอีก แบ่งย่อยลงไปอีก ตรงนี้สาระสำคัญชื่อเนินมันจะมาเกี่ยวข้องแล้วทีนี้พอพอเราจำหลักสิบเนินได้แล้วเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นตัวย่อยแบ่งออกไปอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ให้รายละเอียดอีกทีแต่ก่อนที่ถึงตอนนั้นมาดูเรื่องของความหนาของมือกัน ความหนาของมือ ดูยังไงว่าหนาว่าบางไหนลองลองยกมือขึ้น ดูดูจากด้านริมมือเนี่ยเห็นไหมมันได้เริ่มใช้แล้วดูจากด้านริมมือ คือถ้าเราตะแคงมืออย่างเงี้ยตามรูปที่ผมเห็นเนี่ยก็คือก็คือ ทีนี้พอเราไม่วัดเราก็ไม่รู้อีกนั่นแหละว่ามันหนามันบางขนาดไหน ความ ตัวอ้วนตัวผอมของแต่ละคนก็มีผลกับความหนาความบางอีก โดยทั่วไปมันจะประมาณนี้ อ่า นี่นะ ตรงฝั่งนี้ก็เอาตรงนี้แหละมันจะมีเส้นเส้นที่พอมองเห็นสังเกตได้ก็คือสีสีที่มันต่างกันอยู่ พูดยากเหมือนกันนะ <laughs> ก็คือถ้าถ้าคนเป็นช่างเนี่ยก็จะใช้เวอร์เนียจับอย่างเงี้ย ใช้เวอร์เนียจับอย่างปุ๊บเนี่ยเอาอย่างนี้สังเกตไปสักพักหนึ่งก็จะเข้าใจเอง ตรงตำแหน่งที่หนาที่สุดเนี่ยคือตรงตำแหน่งนี้ประมาณเนี้ย ไม่ควรจะเกิน สามจุดห้า เซน นะไม่ควรจะเกิน สามจุดห้า โดยประมาณนะโดยประมาณ แต่ก็ ถ้าเกินกว่านั้นจะไม่ค่อยดีละ